ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมาพบกันต่อนะในรายการกุรอานทางนำชีวิต กับซูเราะห์อันนิสาวันนี้เรามาถึงอายะที่104นะย้อนความในอายะที่103นะพี่น้องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าฟะอิซากอฎอยตุมุสศอลาตะฟัซกุรุลลอฮะกิยามันวะกุอูดันวะอะลาจุนูบิกุม ฟะอิซาฏมะนันตุมฟะอะกีมุสศอลาอินนัสศอลาตะกานัตอะลัลมุอ์มินีนะกิตาบัมเมากูตา ดังนั้นเวลาที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ทำการละหมาดเรียบร้อยแล้วก็ให้ทำการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งในยามที่ยืน ในยามที่นั่ง แล้วก็ในยามที่พวกเจ้าทั้งหลายได้นอนอยู่บนสีข้างของพวกเจ้าฟะอิซาฏมะนันตุมฟะอะกีมุสศอลาดังนั้นเมื่อพวกเจ้าทั้งหลายได้ มีการสงบนิ่งแล้วก็จงทำการดำรงละหมาดอินนัสศอลาตะกานัตอะลัลมุอ์มินีนะกิตาบัมเมากูตา แท้จริงการละหมาดนั้นเป็นวาญิบสำหรับบรรดามุมินเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับบรรดามุมินที่ มีการบันทึกอย่าง อะไรนะมีการกำหนดระยะเวลามาแล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องในอายะนี้บ่งบอกให้เราเห็นความสำคัญของการละหมาด ว่าให้เราทำการละหมาดทั้งในยามที่เรายืนหรือว่าหากเรามีความสามารถให้เรายืนละหมาดหรือว่าไม่มีความสามารถก็ให้เราทำการนั่งละหมาดหรือไม่สามารถนั่งได้ก็ให้ทำการ นอนละหมาดแต่ไม่ให้เราทิ้งการละหมาดเพราะการละหมาดคือหนึ่งในอิบาดะห์ <coughs> ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางลงมาให้กับบ่าวของพระองค์และเป็นอิบาดะห์ที่สำคัญที่สุดที่ เป็นหนึ่งในอิบาดะห์ที่สำคัญที่สุดนะและเป็นอิบาดะห์เดียวที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยขึ้นไปรับวะฮีจากบนฟากฟ้ามาให้จิบรีลมารับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วขึ้นไปบนฟากฟ้าไปรับบทบัญญัติการละหมาดจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเริ่มจากการกำหนด50เวลา แล้วท่านนบีได้ขอผ่อนปลนจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการเสนอแนะของท่านนบีมูซา บอกว่าให้ขึ้นไปขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่อนปลนเพราะว่าประชาชาติของเจ้าเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้หรอกนะไปขอผ่อนปลนหลายครั้งจนกระทั่งอัลเลาะห์ตะอาลาได้ลดหย่อนมาให้เหลือ5ครั้ง แล้วท่านนบีมูซาก็ยังบอกให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปขอลดหย่อนจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีเลยบอกว่าฉัน <coughs> ฉันอายในการที่จะกลับไปขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกแล้วแล้วท่านนบีได้บอกว่าเป็นการละหมาด5เวลาแต่ผลบุญเราจะได้50ความดี เพราะฉะนั้นนี่คือบทบัญญัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมาให้กับเราแล้วก็เน้นย้ำเรื่องความสำคัญแล้วการละหมาดเนี่ยยังเป็นสิ่งที่เป็นข้อแบ่งแยกระหว่างมุมินกับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่านะฮดุลลซีบัยนะนาวะบัยนะฮุสศอลาฮ์ฟะมันตะรกะฮาฟะกัดกะฟัร ดังนั้นพันธสัญญาระหว่างเรากับ บรรดาผู้ที่ปฏิเสธเนี่ยก็คือการละหมาดดังนั้นใครก็ตามที่ ได้ ทิ้งละหมาด แสดงว่าเขาเป็นผู้ที่ปฏิเสธบรรดาอุลามะได้มีความขัดแย้งกันในหะดีษบทนี้นะว่า คำกล่าวของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกที่ได้บอกว่าใครทิ้งละหมาดเขาเป็นผู้ปฏิเสธ ว่าการทิ้งละหมาดนั้นคือการ ปฏิเสธการเป็นวาญิบการละหมาด หรือว่าการทิ้งละหมาดนั้นเป็นการทิ้งละหมาดโดยอะไรฮะโดยการทิ้งเลย โดยการไม่ใยดีกับการละหมาดเลยหรือว่าไม่เอาใจใส่กับการละหมาดเลยหรือว่าการทิ้งละหมาดเพียงเวลาเดียว ก็ถือว่าตกเป็นกาเฟรแล้วนี่คือความขัดแย้งของบรรดาอุลามะที่เอามาจากการตีความ หลักฐานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ประทานลงมาแล้วก็จากหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ ฟะอิซะมะนันตุมฟะอะกีมุสศอลาฮ์เวลาที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ปลอดภัยคือปลอดภัยจากความกลัวในอายะก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้พูดคุยถึงเรื่องความกลัวนะให้เราได้ทำการละหมาดฟะอะกีมุสศอลาฮ์โดยที่ให้เรามีการทำการละหมาดโดยที่ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ในเรื่องของอิริยาบถต่างๆที่เราได้ทำการละหมาดทั้งการ ตอมะนีนะทั้งการมีความสงบนิ่งในการละหมาดของเราเพราะว่าการละหมาดนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางบทบัญญัติมา เป็นเวลาอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นในการละหมาดในพี่น้องให้เราละหมาดในเวลาของมัน แล้วก็ ใน รูปแบบที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางไว้ แล้วก็ในการกำหนด จำนวนรอกอะตที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำหนดไว้อันนี้เรียกว่าการปฏิบัติตามสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะวันใดถ้าหากว่าเราบอกว่าเรามีความกระปรี้กระเปร่าเราอยากจะละหมาดซุบฮ์สัก3รอกะอัตสัก4รอกะอัตอันนี้ถือเป็นการทำที่ค้านกับสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่ง การงานนี้เนี่ยจะไม่ถูกตอบรับเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามันอามิละอามัลันไลซะอะลัยฮิอัมรุนาฟะฮุวะรัดใครก็ตามที่ได้ปฏิบัติอามัลใดก็ตาม ที่ไม่ได้มีคำสั่งจากเรา แสดงว่าการงานนั้นเนี่ยไม่ถูกตอบรับรัดดุนนั่นคือมรดูดไม่ถูกตอบรับหะดีษนี้บ่งบอกให้เรารู้ว่าการที่เราจะปฏิบัติอิบาดะห์ใดก็ตามให้เราดูรูปแบบจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ามีรูปแบบจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือเปล่าทั้งในเรื่องของอะไรฮะ รูปแบบการปฏิบัติทั้งในเรื่องของจำนวนทั้งในเรื่องของสถานที่ในการปฏิบัติว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกรูปแบบไว้อย่างไรและบอกให้เราทำในสถานที่ไหนอย่างเช่นการตะวาฟรอบกะบะห์ เราก็ต้องมุ่งตรงไปตะวาฟรอบกะบะห์ถ้าเรามีความสามารถแต่ถ้าเราไม่มีความสามารถไม่ใช่ให้เรามาเดินตะวาฟรอบหลุมฝังศพคนหนึ่งคนใดหรือมาตะวาฟรอบมัสยิดหนึ่งมัสยิดใดเช่นการละหมาดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวางบทบัญญัติมาว่าละหมาดนั้นใช้ ละหมาดในเวลานี้แล้วเราก็อัดเท่านี้ ไม่ใช่ว่าเรามากำหนดเองว่าเราต้องละหมาด เวลานั้นเท่านั้นเท่านี้ในสิ่งที่เรากำหนดมาแล้วพี่น้องเอาสิ่งนี้ไปเทียบกับอิบาดะห์อื่น ว่าไม่ว่าอิบาดะห์ใดก็ตามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางมาเนี่ย หรือว่าอิบาดะห์ใดก็ตามที่ท่านนบีไม่ได้วางมาเนี่ยเราอย่ามากำหนดว่าอิบาดะห์นี้ต้องทำเวลานั้น อิบาดะห์นั้นต้องทำเวลาเกิดเหตุนี้เวลาเกิดเหตุนั้นเหตุนี้เพราะสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยมันคือเรื่องอิลมุลฆอยบเรื่องเตากีฟียะห์คือเรื่องที่เราจะต้อง เอามาจากตัวบทที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเรามาว่าให้เราปฏิบัติในสิ่งนั้นเท่านั้นปฏิบัติในสิ่งนี้เท่านี้แต่สิ่งใดก็ตามที่ไม่ได้มีตัวบท นะไม่ได้มีตัวบทจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการทำอิบาดะห์ ว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่เราอย่ามากำหนดจำนวนพี่น้องเช่นการซิกรุลลอฮ์ สิ่งใดก็ตามที่ท่านนบีได้กำหนดเอาไว้เนี่ยเช่นการซิกรุลลอฮ์หลังละหมาดว่ามีรายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านนบีให้เราซิกรุลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์33อัลฮัมดุลิลลาห์33อัลลอฮฺอักบัร33แล้วก็จบด้วยคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และมีบางรายงานที่บอกว่าในการรูปแบบการซิกรุลลอฮ์นะว่าซุบฮานัลลอฮ์33อัลฮัมดุลิลลาห์33อัลลอฮฺอักบัร34และมีบางรายงานที่บรรดาซอฮาบะห์รายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาว่าท่านนบีบอกให้กล่าวซุบฮานัลลอฮ์10อัลฮัมดุลิลลาห์10อัลลอฮฺอักบัรอีก10แล้วก็มีหะดีษรายงานมาอีกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราทำการซิกรุลลอฮ์ด้วยการกล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮฺอักบัร25ครั้งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่อนุญาตในการที่เราจะทำการ กล่าววิริตหลังละหมาดการทำการซิกรุลลอฮ์หลังละหมาดเพราะฉะนั้นในแม้กระทั่งการกล่าวซิกรุลลอฮ์หลังละหมาดเนี่ยยังมีรายงานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมา หลายตัวบทในอิบาดะห์อื่นก็ตามพี่น้องเราต้องดูว่ามีตัวบทจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาหรือเปล่าและตัวบทที่เราจะนำมาใช้เนี่ยมีสองอย่างที่เราต้องพิจารณาคือหนึ่งตัวบทนั้นซอฮีฮ์ไหม เป็นสายรายงานที่ถูกต้องไหมเพราะว่าสิ่งนี้คือมีซาของอิสลามคือจุดเด่นของอิสลามว่าเราเรียนรู้อย่างมีระบบมีสายรายงานประการที่สองก็คือซอรีฮ์ไหม ซอรีฮ์ก็คือถูกกับเรื่อง บางทีเรายกตัวอย่างเรายกหลักฐานหะดีษมาเนี่ยไม่ได้ถูกกับเรื่องเลยแต่ยกมาหลอกผู้คนให้คนเนี่ยเห็นว่าเรามีหลักฐานแต่ว่าหลักฐานนั้นเนี่ยไม่ได้ตรงกับเรื่องบรรดาอุลามะก็เลยบอกว่าไลซัชชะอันตัสตะดิล ยังไม่ใช่ประเด็นในการที่เจ้าจะยกหลักฐานคือยกหลักฐานอะไรมาก็ได้แต่อินนะมัชชะไกฟัสตะดิลแต่ว่าสิ่งที่เราจะเอาก็คือจะยกหลักฐานกันอย่างไรซึ่งสิ่งนี้ต้องกลับไปหาบรรดาผู้รู้ ที่ได้ เรียนรู้จาก บรรดาอุลามะเรียนรู้จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็เรียนรู้สืบทอดมาเป็นสายรายงานจนความรู้นั้นมาถึงเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวต่อมานะพี่น้องในอายะที่104ว่าวะลาตะฮินูฟิบติฆออิลกอมอินตะกูนูตะละมูนะฟะอินนะฮุมยะละมูนกะมาฟะอินนะฮุมยะละมูนะกะมาตะละมูน วะตัรจูนะมินัลลอฮิมาลายัรจูนวะกานัลลอฮุฮะลีมันฮะกีมา อัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสว่าวะลาตะฮินูฟิบติฆออิลกอม และพวกเจ้าทั้งหลายในอายะนี้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวต่อจาก อายะที่พระองค์ได้พูดถึงการทำสงคราม การออกต่อสู้กับศัตรูการต้องอะไรฮะไม่ต้องมีความ กลัวการที่เราจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูการที่เราจะละหมาดในยามที่ อยู่ในภาวะสงครามและอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้กล่าวเป็นอายะที่บรรดาอุลามะได้เรียกว่าอายะตัสลียะห์เป็นการปลอบใจบรรดา พวกมุญาฮิดีนบรรดาซอฮาบะห์ที่ออกสู่สมรภูมิ เคียงคู่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮ์จึงบอกว่าวะลาตะฮินูฟิบติฆออิลกอมและพวกเจ้าทั้งหลายอย่า มีความอ่อนแออย่าเกรงกลัว คืออย่าทำตัวอ่อนแอแล้วก็อย่าเกรงกลัวในการที่จะออกไปเผชิญหน้ากับศัตรูฟิบติฆออิลกอมในการที่เจ้าจะออกไปเผชิญหน้าไปทำสงครามไปรบกับศัตรูอัลกอมตรงนี้หมายถึงศัตรูของพวกเจ้า อินตะกูนูตะละมูนฟะอินนะฮุมยะละมูนะกะมาตะละมูนและอัลลอฮ์ได้บอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าได้บอกกับพวกเราว่าหากว่าพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยมีความเจ็บปวดก็คืออะไรฮะเจ็บปวดในยามสงครามอาจจะเจ็บปวดด้วยกับการได้รับบาดแผลมาหรือเจ็บปวดด้วยกับการได้รับอะไรฮะได้รับ การความบาดเจ็บมาฟะอินนะฮุมยะละมูนะกะมาตะละมูนแท้จริงพวกเขาทั้งหลายก็คือบรรดาศัตรูบรรดากุฟฟาร์พวกผู้ปฏิเสธพวกมุชริกีน พวกผู้ตั้งภาคีฟะอินนะฮุมยะละมูนะกะมาตะละมูน แล้วก็พวกเขาทั้งหลายเนี่ยก็คือบรรดาผู้ที่เป็นศัตรูกับพวกเจ้าเนี่ยพวกเขาทั้งหลายก็เจ็บปวดเช่นกัน เหมือนดังที่พวกเจ้าทั้งหลายนั้นเจ็บปวดหมายความว่าเวลาที่เกิดสงครามเกิดขึ้น อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวส่งเสริมบรรดาพวกมุมินบรรดามุมินบรรดาซอฮาบะห์ว่าพวกเจ้าทั้งหลายอย่ากลัวเวลาที่มีคำสั่งจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เจ้าออกไปเผชิญหน้ากับศัตรูเพราะอะไรฮะเพราะว่าถ้าสิ่งที่เจ้าได้ไปเผชิญหน้าศัตรูเนี่ยถ้าหากว่าพวกเจ้าทั้งหลายจะต้องเจ็บปวด พวกเขาทั้งหลายก็เจ็บปวดเหมือนกันเหมือนดังที่พวกเจ้าทั้งหลายได้เจ็บปวดนั่นแหละ แต่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวต่อมาว่าข้อแตกต่างระหว่างพวกเจ้ากับพวกเขาก็คือวะตัรจูนะมินัลลอฮิมาลายัรจูน และพวกเจ้าทั้งหลายนั้นเนี่ย มีความหวังจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายไม่ได้หวัง หมายความว่าไงพี่น้องอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง กองทัพมุสลิมระหว่างบรรดาซอฮาบะห์ที่ออกในสงคราม เคียงคู่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับบรรดาศัตรูเนี่ยเป็นมีข้อแตกต่างกับพวกเขาก็คืออะไรฮะการบาดเจ็บมีการบาดเจ็บเหมือนกันมีบาดเจ็บมากบาดเจ็บน้อยแต่ พวกเขาทั้งหลายเนี่ยมีความหวังพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยมีความหวังจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคืออะไรฮะ คือหวังที่จะได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺตะอาลาในวันกิยามะห์หวังที่จะได้รับสวงสวรรค์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่พวกศัตรูเนี่ยไม่ได้มีความหวังในสิ่งนั้น หมายความว่าสิ่งเวลาที่ บรรดา มุมินบรรดาผู้มีศรัทธาเนี่ยได้ออกสงครามเนี่ยสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายต้องการเนี่ยมีอยู่สองอย่าง คือหนึ่งต้องการชัยชนะเพราะนั้นบรรดามุมินบรรดาซอฮาบะห์ที่ทำสงครามเคียงคู่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย เวลาออกสงครามเนี่ยหนึ่งเขาต้องการชัยชนะ แล้วก็สองสิ่งที่เขาต้องการนั่นคือการตายชะฮีด เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวสรรเสริญบรรดาผู้ที่ออกต่อสู้เคียงข้างออกต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีก็ได้กล่าวถึงผลบุญของคนที่ตายชะฮีด นะว่าจะได้ไปอยู่ในสวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นบรรดามุมินเนี่ยบรรดาผู้มีศรัทธาที่ได้ออกสงครามเนี่ยเขามีความหวังจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่า เขาจะได้ตายชะฮีดซึ่งที่ได้ไปอยู่ ในสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาลายัรจูนพวกเขาทั้งหลายพวกเจ้าทั้งหลายมีความหวังในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายไม่ได้มีความหวังแสดงว่าอะไรพี่น้องบรรดาอุลามะได้บอกว่า ในอายะนี้เนี่ยบ่งบอกให้เรารู้ว่าบรรดาพวกมุชริกีนก็มีความหวังจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกันเพราะอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าพวกเจ้าเนี่ยมีความหวังจากอัลลอฮฺตะอาลาในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายไม่ได้มีความหวังหมายความว่า เขามีความหวังในสิ่งอื่นแต่ในการมีความหวังในเรื่องของโลกอาคิเราะห์พวกมุชริกีนนะพี่น้องดังที่เราได้คุยกันไปอยู่ในบ่อยๆนะในหลายครั้งว่าพวกมุชริกีนเนี่ยมีการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชื่อว่าอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้สร้างเชื่อว่าอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ประทานปัจจัยยังชีพเชื่อว่าอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ที่ ให้ริสกีต่างๆกับพวกเขา แต่อะไรฮะแต่ว่าเขาไม่ยอมทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวเขาอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ แล้วก็อิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นด้วยเขา <coughs> ขอต่ออัลลอฮ์แล้วก็ขอต่อสิ่งอื่นด้วยดังที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวไว้นะพี่น้องว่า ฟะอิซารักบูฟิลฟุลกิฟะอิซารักิบูฟิลฟุลกิดะอุลลอฮะมุคลิซีนะละฮุดดีนฟะลัมมานัจจาฮุมอิลัลบัร อิซาฮุมยุชริกูนเวลาที่พวกเขาทั้งหลายได้ขึ้นเรือเดินทะเลไปเนี่ยเขาก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์อย่างมีความบริสุทธิ์ใจเลย นี่คือสภาพของใครฮะสภาพพวกมุชริกีน พวกที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เวลาที่มันออกไปในยามลำบากเนี่ยขึ้นเรือเดินทะเลไปเนี่ยดะอาวุลลอฮะมุคลิซีนะละฮุดดีนมันก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ตะอาลาอย่างที่มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยฟะลัมมานัจจาฮุมอิลัลบัรอิซาฮุมยุชริกูนแต่เวลาที่อัลลอฮ์ได้ให้พวกเขาได้รอดพ้นขึ้นฝั่ง อิซาฮุมยุชริกูนพวกเขาก็ทำการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อ ก็คือมีการ อะไรฮะทำชิริกต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อเพราะฉะนั้นการทำชิริกของพวกมุชริกีนในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ทำชิริกกันในยามที่เขาสุขสบาย แต่เวลาที่เขาลำบากเขาขอต่ออัลเลาะห์ตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเพราะว่าเขาเชื่อว่าอัลเลาะห์ตะอาลามีเชื่อว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นผู้สร้างแต่ปัญหาของเขาก็คืออะไรฮะไม่ยอมอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์แต่เพียงผู้เดียวแต่ขอต่ออัลเลาะห์แล้วก็ขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลเลาะห์ตะอาลาด้วยท่านนบีเรียกสิ่งนี้ว่า ชิริก เรียกสิ่งนี้ว่าการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นพี่น้องสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจกันอย่างมากก็คือการตั้งภาคีเนี่ยไม่ใช่การปฏิเสธอัลลอฮ์ การตั้งภาคีคือ การเอาสิ่งอื่นมาเทียบเคียงกับอัลลอฮ์ยอมรับในการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮ์ตะอาลา แต่ ยังไปขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยสิ่งที่การตั้งภาคีพี่น้องยกตัวอย่างเช่นการที่เราไปขอต่อหลุมฝังศพ แล้วเราก็บอกว่า ในหลุมฝังศพเนี่ยเดี๋ยวเขาจะพาเราเข้าใกล้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเราต้องขอจากหลุมฝังศพเพราะเขาเป็นคนดี ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ในสมัยก่อนที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะส่งท่านนบีนูฮ์มา ที่พวกเขาทั้งหลายได้บอกว่าวะกาลูลาตะซะรุนนะอาลิฮะตะกุมวะลาตะซะรุนนะวัดดะวะลาซุวาอะวะลายะกูซวะยะอูกวะนัสรอ พวกเขาทั้งหลายพากันบอกว่าคือพวกมุชริกีนเนี่ยพากันบอกว่า อย่าทิ้งอาลิฮะตะกุมอย่าทิ้งบรรดาพระเจ้าของพวกเจ้า และอย่าทิ้งวัดดาวะสุวะวะยะกูซวะยะอูกวะนัสรออิบนุอับบาสได้บอกว่า5คนนี้จะเป็นชื่อของคนดี คนที่เป็นคนดีในยุคของท่านนบีนูฮ์แต่พอเวลาที่คน5คนนี้ได้เสียชีวิตไปเนี่ยชัยฏอนได้มาล่อลวงบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของเขาเนี่ยว่าให้ ทำการอะไรนะทำการอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ณที่คน5คนนี้เนี่ยให้ทำการสร้างทำสัญลักษณ์มาทำการวาดรูปภาพขึ้นมาพอในเวลาต่อมาได้ทำการให้สั่งให้ทำการอะไรฮะวาดรูปปั้นขึ้นมาแล้วก็อิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลา ต่อหน้าคนเหล่านี้เพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยจะพาพวกเขาทั้งหลายไปเข้าใกล้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอในเวลาต่อมาชัยฏอนก็มาล่อลวงว่าให้ไปขอต่อคนเหล่านี้ และคนเหล่านี้จะพาพวกเจ้าทั้งหลายได้เข้าใกล้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและนี่คือสิ่งที่พวกมุชริกีนเป็นอยู่ก็คืออะไรฮะมุชริกีนจะบอกว่ามานะบุดุฮุมอิลลาลิกอรริบูนาอิลัลลอฮิซุลฟาเราไม่ได้อิบาดะห์ต่อเขาเราไม่ได้เข้าใกล้พวกเขา นอกจากว่าเราต้องการที่จะให้พวกเขาเนี่ยพาเราเข้าใกล้อัลเลาะห์ตะอาลาอย่างมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกมุชริกีนได้ขอต่อหลุมฝังศพขอต่อกุโบร์เนี่ยก็คืออะไรฮะขอให้คนในกุโบร์เนี่ยพาพวกเขาทั้งหลายได้เข้าใกล้อัลเลาะห์ตะอาลาและสิ่งนี้ท่านนบีเรียกว่าชิริกเรียกว่าการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลเลาะห์ได้บอกว่าอินนัลลอฮะลายัฆฟิรุอันยุชเราะกะบิฮ์วะยัฆฟิรุมาดูนะซาลิกะลิมันยะชาแท้จริงอัลเลาะห์ตะอาลาจะไม่อภัยสำหรับการตั้งภาคีต่อพระองค์แต่พระองค์จะอภัยกับ บาปสิ่งอื่นนอกเหนือจากนี้ตามที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงประสงค์เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีการตั้งภาคีเนี่ย คือการไปขอต่อหลุมฝังศพเนี่ย ในสมัยท่านนบีเรียกว่าชิริกเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครปฏิบัติแบบนี้เนี่ยเอาฮุกกลมจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาให้กับเขา เพราะการปฏิบัตินั้นเหมือนกับในสมัยท่านนบีเพียงแต่ว่าความเข้าใจของเราในการเข้าใจของคำว่าชิริกเราไปเข้าใจว่าชิริกคือการปฏิเสธอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราก็ไปเข้าใจว่าทุกคนที่เชื่อว่าอัลลอฮฺเป็นผู้สร้างเนี่ยคือมุสลิมแต่ในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกมุชริกีนเนี่ยทุกคนเชื่อว่าอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้สร้าง ทุกคนเลยนะพี่น้องแต่ท่านนบีใช้ชื่อเขาว่ามุชริกีนเพราะอะไรเพราะมันขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺตะอาลาด้วย เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าวะละอินซานตะฮุมมันคอละกะฮุมละยะกูลุนนัลลอฮ์ถ้าเจ้าถามพวกเขาว่าใครสร้างพวกเจ้ามามันก็จะบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อายะนี้เนี่ยบอกให้เรารู้ว่าพวกมุชริกีนเชื่อว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นผู้สร้างแต่มันไม่ใช่มุสลิม พวกเขาไม่ใช่มุสลิมเขาเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ทำการดะวะห์พวกเขาให้กลับมาขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวมาทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺแต่เพียงผู้เดียววะตัรจูนะมินัลลอฮฺ มาลายัรจูน พวกเจ้าเนี่ยได้มีความหวังจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายไม่ได้มีความหวังบ่งบอกให้เรารู้ว่าให้เราเนี่ยมีความหวังผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายไม่ได้มีความหวังกันหมายความว่าการต่อสู้การทำสงครามเนี่ยระหว่าง ที่ มุมินได้ทำสงครามกับพวกมุชริกทำสงครามเนี่ยได้ต่างกันเพราะอะไรฮะถึงแม้ว่าจะมีการบาดเจ็บเหมือนกัน แต่ผลที่ได้บรรดามุสลิมเนี่ยมีความหวังจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่บรรดาพวกมุชริกเนี่ยไม่ได้มีความหวังคือหวังผลบุญเหมือนดังที่ ในสงครามอุฮุดหลังจากที่พวกมุชริกีนเนี่ยได้สามารถที่จะ สามารถอะไรฮะสามารถเอาชนะกับบรรดา กองทัพของมุสลิมได้ด้วยกับการวางแผนของคอลิดบินวะลีดพอแล้วเสร็จแล้วเนี่ยอบูซุฟยานได้บอกว่า ยอมุนบิยอม บอกว่าการทำสงครามเนี่ยยอมบิยอมคือมีการแปลกเปลี่ยนกันอัลฮารบุซิจาลการทำสงครามนั้นเป็นการอะไรฮะที่มันมีการสลับเปลี่ยนกันไปก็คือผัดกันแพ้ผัดกันชนะยอมุนบิยอมวันนี้ทดแทนวันนั้นหมายความว่าอบูซุฟยานกำลังจะบอกว่าในสงครามบาดัรเนี่ยเราพ่ายแพ้พวกเจ้า แล้ววันนี้เรามาเอาคืนแล้วในวันที่เกิดสงครามอุฮุดอัลฮารบุซิจาลนะแล้วท่านอบูบักรอัสซิดดีกหรือซอฮาบะห์ท่านหนึ่งได้ตะโกนบอกไปว่าไม่ได้เท่ากันหรอกพอเวลาอบูซุฟยานได้บอกว่าเท่าเทียมกัน เท่ากันเพราะว่าวันหนึ่งเราชนะวันหนึ่งเจ้าวันหนึ่งพวกเจ้าชนะวันหนึ่งเราชนะสงครามบาดัรพวกเจ้าชนะสงครามอุฮุดครั้งนี้เราชนะเพราะนั้นเท่ากันสงครามมันคือการอะไรฮะการทำสงครามที่มีการผัดกันแพ้ผัดกันชนะไปแต่ว่าซอฮาบะห์ท่านได้ตะโกนบอกว่าไม่เท่ากันหรอก เพราะเขาได้บอกว่า กอตลานาฟินญันนะวะกอตลากุมฟินนาร์เขาได้บอกว่าผู้ที่เสียชีวิตของมุมินเนี่ยอยู่ในสวรรค์แต่ผู้ที่เสียชีวิตที่มาจากพวกคุณเนี่ยพวก มุชริกีนที่นครมักกะเนี่ย ผู้เสียชีวิตของพวกเจ้าเนี่ยไปอยู่ในนรกเพราะฉะนั้นความหวังที่บรรดาซอฮาบะห์ได้มีความหวังในการทำสงคราม เพื่อให้กะลิมะของอัลลอฮ์เนี่ยเพื่อให้ศาสนาของอัลลอฮ์ตาลาได้สูงส่งเนี่ยไม่ได้เหมือนกับที่พวกมุชริกีนมีความหวังเพราะอะไรฮะเพราะว่าเราหวังในสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายไม่ได้หวังวะกานัลลอฮุ อาลีมันฮะกีมา และอัลลอฮฺตะอาลานั้นพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ อาลีมันเป็นผู้ที่มีความรู้ และเป็นผู้ที่ฮากีมันเป็นผู้ที่ปรีชาญาณเพราะนั้นสองคุณลักษณะนี้พี่น้องเป็นสองคุณลักษณะเป็นคุณลักษณะที่เป็นหนึ่งใน นามชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาลีมัน ฮากีมาอัลลอฮฺนั้นทรงเป็นผู้ที่อาลีมอัลลอฮฺนั้นทรงเป็นผู้ที่ฮากีมเป็นผู้ที่ทรงมีฮิกมะห์ในการวางสิ่งหนึ่งสิ่งใดต่างๆเพราะฉะนั้นพี่น้องในเกณฑ์ในการเรียนรู้เรื่องอัสมาและก็ซิฟัตเรื่องนามชื่อแล้วก็คุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับ ในหลักการศรัทธาของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ก็คือทุกๆนามชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะมีซิฟัตอยู่ ทุกนามชื่อนะจะบ่งบอกถึงซิฟัตแสดงว่าอะไรแสดงว่าซิฟัตของอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยมีมากกว่า99ซิฟัต เพราะ ในหะดีษที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าลิลลาฮิติสอันติสอูนะนัสมัน สำหรับอัลลอฮฺตะอาลานั้นมี99นาม มันอัศอฮาดะคอลันญันนะห์ใครก็ตามที่ได้อัศอฮาคำว่าอัศอฮาบรรดาอุลามะได้บอกว่าหมายถึงการ ท่องจำเรียนรู้ทำความเข้าใจแล้วก็ให้ความเข้าใจนี้เนี่ยนำไปสู่การปฏิบัติเช่น หนึ่งในนามชื่อของอัลลอฮฺตะอาลาก็คืออันบอซีรอัสซามีอะเวลาที่เรารู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ทรงเห็นเพราะฉะนั้นให้การที่เราได้รู้ซิฟัตของอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยให้เรารู้นามชื่อของอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยให้เรารู้ว่านามชื่อนี้ บ่งบอกถึงซิฟัตเพราะฉะนั้นเวลาที่เรารู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลามีซิฟัตการมองเห็นเวลาเราจะทำอะไรก็ตามให้เรา กลัวการมองเห็นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เวลาที่เราจะพูดอะไรก็ตามให้เรากลัวการได้ยินจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ามันอัซอฮาดะคอลันญะนะห์ใครทำได้แบบนี้นะในทุกคุณลักษณะ99พระนามเนี่ย ดะคอลันญะนะห์จะได้เข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นซิฟัตของอัลลอฮฺตะอาลามีมากกว่า99ซิฟัต เวลาที่เราเจอซิฟัตหนึ่งซิฟัตใดในอัลกุรอานหรือว่าเวลาที่เราเจอนามชื่อหนึ่งนามชื่อใดในอัลกุรอานอย่างวันนี้เราเจอสองนามชื่อ ที่อัลลอฮฺได้บอกว่าวะกานัลลอฮุอาลีมันฮะกีมาและอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นผู้ทรงรู้ผู้ทรงปรีชาญาณ อัลลอฮ์จึงเป็นผู้ที่มีคุณลักษณะในการมีความรู้รอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ อัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างมาแล้วสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ ความรู้พระองค์นั้นได้ครอบคลุมในทุกสิ่งทุกอย่าง ฮากีมาเป็นผู้มีฮิกมะห์ มีความปรีชาญาณมีความสามารถเพราะนั้นไม่ว่าสิ่งใดสิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮฺตะอาลาได้วางมาเนี่ยวางมาด้วยกับฮิกมะห์ ด้วยกับการมีวิทยาปัญญาการรู้ว่าจะต้องวางสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮฺได้วางมาเนี่ยมันมีฮิกมะห์อยู่ทางนั้นอยู่ที่ว่าการค้นหาฮิกมะห์ที่เราจะค้นหาเนี่ยว่ามันมีฮิกมะห์อยู่ตรงไหน และสิ่งนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องมาศรัทธาในนามชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและซิฟัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ใน กุรอานในคัมภีร์ของพระองค์และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยที่ไม่ต้องมีการอะไรฮะไม่ต้องมีการตีความบิดเบือนไม่ต้องมีการปฏิเสธไม่ต้องมีการถามว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ไม่ต้องมีการเอาไปเทียบเคียงกับคุณลักษณะของสิ่งถูกสร้างวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์